มาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า สวัสดีนะจ๊ะ มาแล้วค่ะ มาเอากุญแจแล้วค่ะทุกคน กระจกไม่ได้เช็ดเลย น้องหมาทำเปื้อนหมดเลยค่ะทุกคนจ๋า เขาเอาจมูกเขาไปถูเนี่ย ดูเป็นรอยเต็มไปหมดเลย ตึกของนี้อ่าอพาร์ตเมนต์อยู่ทางนู้นนะคะ ทุกคนจ๋านู่นไกลๆนู่นใกล้ใกล้ๆรถสีขาว อันแรกจ้ะทุกคนจ๋าอยู่ตึกนู่นจ้ะ เนาะ ก็เลยนี่มาออฟฟิศมารออยู่ตรงนี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวค่อย ขึ้นไปดูนะคะ ทุกคนว่า ห้องจะน่าอยู่ไหมเอ่ย อยู่ทางนู้นจ้ะที่นี่จะเป็นอ่า อพาร์ตเมนต์ house นะคะ ทุกคนจ้ะ เขาจะมีแบบแบบล็อกของเป็นบ้านเป็นหลังไปเลยก็มีนะคะ ทุกคนจ้ะเนาะ นู้นไกลๆทางนู้นจ้ะ นะ ตึก ต่อจากอันนี้อันแรกใช่ไหมคะทุกคนจ้ะตรงนี้เนาะตึกถัดไปนู่นค่ะทุกคนจ้ะ นี่น่าจะอยู่ชั้นสองนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ชั้นสองจ้ะทุกคน มาถึงแล้วจ้ะทุกคน ห้องน่าอยู่มากเลยค่ะทุกคนจ้ะดูอันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนไม่กว้างเท่าไหร่จ้ะแต่ว่าสะอาดสะอ้านดี อันนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้านะคะทุกคนจ้ะที่แขวนเสื้อผ้าเนาะ ยังไม่ติดไฟนะคะทุกคนจ้ะก็เลยมืดๆหน่อยจ้ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำจ้ะทุกคนจ้ะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่จ้ะทุกคนจ้ะสะอาดสะอ้านดีค่ะ เหมือนว่าอะไรแบบใหม่เลยค่ะทุกคนจ้ะ ดู ดูซิงค์ ที่ล้างหน้าเนาะ ห้องนอนห้องน้ำก็ สะอาดจ้ะทุกคนจ้ะอันนี้เป็น ซักผ้าเครื่องซักผ้านะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะมีเครื่องซักผ้าให้ด้วยดีเลยจ้ะทุกคนจ้ะเนาะ เดี๋ยวนี้จะปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดูอีกทีตอนย้ายมาอยู่อีกทีนึงนะคะทุกคนจ้ะก็ใหญ่ดีค่ะทุกคนจ้ะ แต่ไม่มีห้องเก็บของนะ รู้สึกว่าห้องเก็บของ อันนี้เป็นประตูทางออกนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นห้อง ห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีนะคะทุกคนจ้ะ living room จ้ะเนาะ ดูหน้าต่างสะอาดสะอาดดีมากเลยจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าก็ น่าอยู่จ้ะทุกคนเนาะ พรมเขาก็ทำความสะอาดดีมากเลยค่ะ อันนั้นเป็นระเบียงข้างนอกจ้ะทุกคนจ้ะนั่นน่าจะเป็นห้องที่เก็บเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะทุกคน นี่ไม่ออกไปนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดูวันหลังอีกทีนึงนะคะทุกคนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกนะคะ เนาะ วิวข้างนอก ถ้าพาน้องหมาไปเดิน ไปทำธุระเขาก็ต้องเดินลงไปข้างล่างนะจ๊ะ นี่อยู่ชั้นสองนะคะทุกคนจ้ะ มีมีนี่ด้วย มีเตาผิงด้วยจ้ะทุกคนจ้ะ เนาะ เตาผิงให้ด้วย เดี๋ยวไปดูห้องครัวค่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันค่ะ ดูไฟเขาก็ดูดีนะ นี่ห้องครัวนะคะทุกคน นี่ห้องครัว อันนี้น่าจะใช้แบบแบบแก๊สนะคะทุกคนจ๋าเนาะ เตาแบบเนี้ย ไม่ใช้ไฟโดยตรงค่ะทุกคน ก็สะอาดสะอ้านดีจ้ะทุกคนจ๋า น่าอยู่จ้ะ แต่เสียดายอย่างน้อยไม่มีที่เก็บของ ก็คือเราต้อง อ่า เช่าที่เก็บของถ้าของเราเยอะนะ มันจะมีแต่กรอดอยู่ข้างล่างจ้ะทุกคนจ๋า เราต้องเช่าเนาะ อืม ชอบค่ะทุกคนจ๋า สะอาดสะอ้านดี สวย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ น่าอยู่ค่ะทุกคน น่าอยู่มากๆค่ะ โอเคนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไม่ไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะไป ทำธุระต่อนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋า สวัสดีจ้าดูน้องหมา น้องหมาสำรวจ <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า